แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 58 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด 2.8 โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ แสดงวิธีหาคำตอบ ข้อ 1 ขุนเปิดบัญชีฝากออมทรัพย์กับธนาคารออมสิน 18,550 บาท เมื่อครบ 10 ปี ขุนปิดบัญชีได้เงิน 20,405 บาท ขุนได้เงินเพิ่มมากี่บาทนะคะ ไปฝากเงิน เวลาถอนได้เงินเพิ่มมากขึ้น ถามว่าเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ ต้องทำวิธีลบ บรรทัดแรกเขียนว่า ขุนเปิดบัญชีฝากออมทรัพย์กับธนาคารออมสิน 18,550 บาท บรรทัดต่อไปนะคะ เมื่อครบ 10 ปี ขุนปิดบัญชีได้เงิน 20,405 บาท ขุนได้เงินเพิ่มนะคะ ต้องนำ 20,405 ลบ 18,550 เท่ากับ 1,855 บาท ข้อ 1 ตอบ ขุนได้เงินเพิ่มมา 1,855 บาท ข้อ 2 พ่อต้องการเลี้ยงไก่โดยเสียค่าใช้จ่ายในการสร้างโรงเรือนและกรงทั้งหมดเป็นเงิน 53,000 บาท พ่อจ่ายค่าสร้างกรง 28,000 บาท พ่อจ่ายค่าสร้างโรงเรือนเท่าไหร่ นะคะ จ่ายเงินในการสร้างโรงเรือนแล้วก็กรงเนี่ยทั้งหมด 53,000 บาท แต่ว่าเป็นค่ากรงไปแล้ว 28,000 บาท อยากจะทราบ สร้างโรงเรือนเท่าไหร่นะคะ กี่บาท โรงเรือนเท่าไหร่นะคะ กี่บาท ก็ต้องทำวิธีลบนะคะ บรรทัด อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 58